เอากันเลยครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้พบกับผม Eak Non Len กีเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับนะสองตัวที่เคยสัญญากันไว้แล้วครับผมนะครับนะกับ ตัวแรกนะครับผมครับกับอัศวินเด็กชายแลนสล็อตนะฮะ ก็เป็นลูกของบันกับเอเลนนะครับผมในส่วนนี้นะอ่ะโอเค นะครับก็เป็น เอ่อ ธาตุว่องไวครับผมนะครับแล้วก็เป็นมนุษย์กับภูตเพราะว่ามนุษย์ก็คือบันนะครับส่วนภูตเนี่ยก็คือเป็นเอเลน นะครับแล้วก็เป็นอัตลักษณ์คือจตุรอาชานะครับนะ นะครับแห่งวิบัตินะครับก็คือจะเป็นหลายพวกเช่นพวกเศษอสูรใช่ไหมอย่างเงี้ยมีสองตัวพวกเนี้ยก็คือจตุรอาชา นะครับในส่วนนี้นั่นเอง นะอ่ะโอเคนะครับทีนี้ก็ตามนี้ครับผม อ่ะนะครับก็จะมาดูว่ามีอัตลักษณ์อะไรกันบ้างนะครับผมอ่า นะครับก็คือ Rough Play นะครับผม Rough Play ก็คือสร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลังโจมตีศัตรูหนึ่งรายกระแทกนะครับผมแล้วก็ก็คือเพิ่มอัตราเจาะเกราะสามเท่านะฮะแล้วก็ไม่สนอัตรา เอ่อทนทานของศัตรูด้วย ก็คือหมายความว่าแบบ damage เจาะเกราะนี่คือแบบเจ็บๆเลยนะฮะแบบแต่เสียดายมันแค่โจมตีเดี่ยวเลยนะครับแต่ว่า ไม่สนอัตราทนทานก็คือแบบอีกฝ่ายแบบเกราะหนาแค่ไหนก็ไม่สนใจจัดแม่งเลยนะ โอเคผมต่อมาเป็น Crashing Blast นะครับผมก็คือสร้าง damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดเจาะทะลวงนะครับผมก็คือไม่ใช่ skill เนี่ยพลังโจมตีบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage ที่สร้างครึ่งหนึ่งจากอัตราเจาะเกราะ นะครับเพราะงั้นเนี่ยเอ่อแลนสล็อตเนี่ยก็คือเอาไว้ง่ายเลยว่า เน้นเจาะเกราะอย่างเดียวผมรับรองตู้มแตกหนึ่งนะฮะ โอเคผมนำมาเป็น common skill ผมก็คือเป็น Shining Rose นะครับผมก็คือมอเอฟเฟกเนี่ยนะครับเพิ่มความสามารถในการโจมตีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ตนเองเนี่ยเป็นเวลาสาม turn เลย และมอบธนูเจาะทะลุสามอันนะครับนะแล้วก็สร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนั่นเอง นะครับธนูเจาะทะลุเนี่ยก็คือเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หากสร้าง damage จาก skill โจมตีหมู่ นะไอที่เป็นยิงธนูอ่ะนะครับนะจะเว้นถ้าไม่ตายเนี่ยจะถอนทั้งหมดเลยนะครับซับซ้อนได้สาได้สามครั้งเลย นะครับแล้วก็กระแทกเนี่ยก็คือเพิ่มอัตราเจาะเกราะอีกสามเท่านั่นเองนะฮะ ก็คือตัวเนี่ยเล่นแบบเจาะเกราะมันมากเอาง่ายๆเลย ขณะตนเองเข้าร่วมเอ่อขณะตนเองเนี่ย เข้าร่วมต่อสู้เนี่ยเมื่อตนเองใช้ skill โจมตีหมู่ก็ไอ้ท่าจะยิงธนูแหละ ยกเว้นไม่ตายเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะของปริมาณ damage ที่สร้างแก่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์มองทะลุนะครับนะ ก็คือป้องกัน critical เนี่ยก็คือลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะสำหรับตัวนี้ก็คือลดเจาะเกราะลดทนทานลด critical คือมันเล่นแบบให้อีกฝ่ายตัวบางอะนะประมาณนี้นะ อ่ะโอเค นะครับเราก็จะมา up level กันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะมีหักคอกอกกอกด้วยนะฮะโอเคไปต่อ อือหือ
かかってこい。
นายหน้าต่อยจะเหลือเกิน อ่ะเรามาดู
面倒だな。
ว่าอ่าแลนสล็อตเนี่ยพูดอะไรบ้างนะฮะ
かかってこい。
ผมดูนะมันเหมือนบันมากเลยอ่ะเมื่อกี้แบบถ้าแบบ เผยอหน้ามาแบบแม่งเหมือนบันชิบหาย พูดจริงนะเนี่ยมันแม่งแม่งเหมือนบันมากมากเลยอ่ะ เหมือนบันจริงๆคุณผู้ชม สมแล้วที่เป็นแบบลูกบันกับเอเลน เหมือนชิบหายเหมือนกันแบบใช่อ่ะ ได้แบบจากพ่อเลยอะถ้าแบบกวนๆยียวนอย่างนั้นอ่ะใช่ใช่เลยใช่เลย นะฮะโอเคก็ น่าจะประมาณเลขหกห้าใช่ไหม เดี๋ยวผมหาไม่เจอเนี่ย อ่ะ นะครับเออประมาณนี้ใช่ไหมโอเคเจอ อ่ะอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ
面倒だな。
อ่ะเพิ่ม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  อือหือนะ
かかってこい。
อ่ะกติกะ
面倒だな。
เอนโดโอ้ยปวดคอ ข่าวลือ มันแพร่มาจากคนที่รอดชีวิตใช่ไหมล่ะ แต่คนที่เคยสู้กับข้าไม่เคยมีใครรอดชีวิตกลับไปเอาละถ้างั้นเขาจะแสดงฝีมือให้ดูแล้วกัน แล้วยิ้มแบบเหมือนบันเลยอะ
かかってこい。
หน้าตานั้นเลยฮะไม่มีใครรอดชีวิตกลับไปนะ เราไม่เคยมีนะครับ อือหือ
かかってこい。
อากาติกอย อ่ะเรามาดูกันผมว่ามีอะไรบ้างครับผมอ่าเป็นเอกลักษณ์ครับผมอ่าอีกครั้งนี้ก่อนแล้วกัน พรสวรรค์ครับผมก็คือ hard อ่า hard reading ก็คือสามารถตรวจสอบ skill ของศัตรูเนี่ย ใน turn พวกพ้องได้ที่ใช้พรสวรรค์เนี่ยและถอดเอฟเฟกต์ debuff ของตนเองตามจำนวนศัตรูที่เข้าร่วมต่อสู้นะครับจำนวน cooldown คือห้าต่อสาม turn ก็หมายความว่า มันเป็น skill จำเพาะเลยของเอ่อแลนสล็อต เป็นตัวแรกมั้งที่แบบว่าสามารถใช้ skill เสริมได้ นะครับคำว่าคือเมื่อเคลียร์บททดสอบเนี่ยเห็นข้างบนไหมจะสามารถเอกลักษณ์และพรสวรรค์ได้หมายความว่าถ้า เอ่อเคลียร์เอกลักษณ์เนี่ยพรสวรรค์ก็จะมานั่นเอง นะครับนะอาการก็ดูเอกลักษณ์ก่อนแล้วกัน What the fuck เมื่อเริ่มคู่ต่อสู้มองเอ่อเมื่อเริ่มต่อสู้มอบมองทะลุแก่ตนเองเป็นเวลาสาม turn ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มเกมอะมอบมองทะลุสาม turn เลยเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับบันชัดๆต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เขาต่อสู้หนึ่งคนทุกครั้งที่พวกพ้องที่กำหนดใช้ skill โจมตีเดี่ยวซานาเมะจะมอบสัญลักษณ์มองทะลุแก่ศัตรูหนึ่งคนเป็นเวลาสาม turn อีกทั้งทุกครั้งที่พวกพ้องกำหนดใช้ skill คือพวกพ้องเนี่ยนะสร้าง damage แก่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์มองทะลุเนี่ยจะมอบธนูทะลุแก่ตนเองหนึ่งอันนะครับและเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีตนเอง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ skill ประเภทโจมตีที่ศัตรูหนึ่งใบ นะครับพวกพ้องที่กำหนดก็คือมนุษย์กับภูตนะครับนะหรือจตุรอาชาแห่งวิบัติก็ได้นะครับแล้วก็มองทะลุเนี่ยก็คือ damage พวกพ้องที่กำหนดได้รับลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มความสามารถในการป้องกันนะของพวกพ้องของมนุษย์อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ พวกพ้องดังกล่าวที่เข้าร่วมสู้หนึ่งคนนะครับก็คือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมใช่ปะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละโอเค นะครับเพราะแต่พื้นฐานพวกพ้องเผ่าภูต ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมสู้หนึ่งคนก็หมายความว่าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับถ้าดูเอาแบบว่าเอาเกมยื้อเวลานานก็เน้นเผ่ามนุษย์แต่ถ้าเอาแบบเกมเร็วก็ได้เป็นภูตนะครับแต่ภูต damage ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ นะครับอ่าแต่ว่าพ้องที่คนดังกล่าวที่เขาลงสู้หนึ่งคน สลับทะลุก็คือป้องกัน critical ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธนูเจาะทะลุอัตราเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสร้าง damage จากการสติโจมตีหมู่ยกเว้นไม่ตายจะถอนทั้งหมดความสามารถสุดได้สามครั้งนั่นเองนะครับอ่าโอเคมาเจอกันหน่อยเด้ จัดไปแต่ก่อนอื่นผมขอ
面倒だな。
ใส่หมดก่อน ใส่หมดก่อน ปลด limited
かかってこい。
จะได้สู้ได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพื่อนนะฮะโอเคมาจัดไปดิ อ่ะเราจะมาดูเรื่องเสริมนะครับผม กับอสูรความโกลาหลนะฮะใกล้ถึงแล้วสินะ ข้างหน้านั่นคือที่ซ่อนตัวของพวกกบฏที่ต่อต้านราชาอาเธอร์ของเรา เอาจากพวกนั้นไปโลกนี้ก็จะเข้าใกล้เจตจำนงของราชาอาเธอร์มากยิ่งขึ้น พูดให้มันถูกหน่อยสิ เออใครนะ นั่นเป็นแค่หมู่บ้านที่ภูตและยักษ์อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์มาก่อนเท่านั้น ไม่ใช่หมู่บ้านที่พวกกบฏซุกซ่อนตัวสักหน่อย มนุษย์ที่ต่อต้านเจตจำนงของราชาอาเธอร์ และอาศัยอยู่ร่วมกับยักษ์หรือภูตมันก็คือกบฏเลยแหละ อย่าบอกนะว่าเจ้าก็เป็นพวกเดียวกันกับพวกคนพวกนั้น ผู้ที่ต่อต้านเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของราชาอาเธอร์ต่อให้เป็นเด็ก ก็ไม่อาจให้อภัยได้ พูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ มาสู้กันเลยดีกว่า ไม่ได้จะมาคนเดียวนะ รอบรอบนี้ต้องเล่นเจอร์ มันต้องเล่นเจอร์ เหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันสามารถดูเขาเรียกว่าดูไพ่ในมืออีกฝั่งได้ จิ้งจอกบันไงเป็นจิ้งจอกใช่ไหมจิ้งจอกบัน อ่านะครับอ่าอย่างนี้ก็ต้อง ตีเดียวก่อนนะตีเดียวก่อนนะผู้ชมครับตีเดียวก่อนนะตีเดียวตีเดียวก่อนตีเดียวก่อนแล้วก็ยิงด้วยธนู ได้กดติดสัญลักษณ์ก่อนไง อือหือ เอาอะไรมา
逃がさない。
ดีเกอร์โซเลย ฟิลเดอร์ซัน <laughs> หยอกหยอกหยอก มาต่อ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 โอ้โห ลดนิดเดียว อือหืออดทนนะอดทนไปนะอดทนไปนะ อ่ะเรามา มา ต่อยกันเถอะเรามาต่อยกันสินะ
面白い。
มีขัดคอก่อนอีก อือหือ
大したことないな。
โอเคแบบบ๊ายบายด้วย หัวไว้ชีวิตด้วยเถอะอืมน่าเป็นเป็นขอชีวิต เราเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่เด้อ ไว้ชีวิตด้วยเถอะนะ ก่อนหน้านี้รับข้าเป็นกบฏและคิดจะฆ่ากันอยู่เลยดิ ทีนี้เป็นร้องขอชีวิตเหรอ ข้าข้าเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของคาเมลอต ก็พร้อมที่ทำตามที่เจ้าต้องการนะ สิ่งที่ข้าต้องการ งั้นข้าขอถามเรื่องหนึ่ง รู้อะไรเกี่ยวกับดาบุสทางฝีมือเผ่ายักษ์หรืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่สวมเกราะหน้ารูปดาวบ้างไหม กะเกราะหน้ารูปดาว ช่างฝีมือเผ่ายักษ์ ชิเจ้าดีก็ไม่รู้เรื่องสินะ อา ผู้กระดับต่ำๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยงั้นเหรอ ว่าแต่แถวนี้อยู่ใกล้กับที่ที่องค์ราชาบอกเลยนี่นะ เราไปตามหาเจ้าเปียก ที่ได้เป็นอัศวินในคำทำนายดูดีกว่า เจ้าเปียกนี่โคตรฮาเลย <laughs> บอกให้ ยังฮาตัวโจ๊กตบมุกมีหมด โอเค นะครับก็เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นรูปของแลนสล็อตที่กำลัง เล็งธนูอยู่นะครับผมแล้วก็เป็น พรสวรรค์ฮาร์ดริงนะครับ อ่ะดูตัวอย่างสิมีตัวอย่างเลยเหรอ ฮะมีตัวอย่างเลยเหรอให้ดูเหรอ หรือเป็นนานปะ ฮาร์ดริงใช่ไหม เออใช่ดีว่ะ ต่อนี่ใช่ไหมตรงกลางใช่ไหมนี่ใช่ไหม นี่ฮาร์ดริงตรวจสอบ skill ศัตรูในเชิงพวกพ้องเอมอนสวรรค์เอฟเฟกต์ debuff อ๋อนี่ใช่ไหม อ๋อเหมือนกับมันอ่าน อ่านแบบว่าอีกฝั่งเนี่ยมีท่าอะไรบ้างใช่ไหมโอเค อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีท่ายังไงบ้างฮะ โอ้โหแต่ก็ว่าก็ถือว่าแบบหลายฮิตอยู่นะ เอาคล้ายๆแบบมองใช่ไหม
面白い。
โอ้โหชิโร่ นี่เราหกหกหกสิบห้าใช่ไหมคงไม่ตีเป็นแสนแล้ววะ
面白い。
คอไม่เป็นอะไรเลยเหรอ มา แล้วก็ ฟิลโดซัน เจาะทะลวง โอ้โห ยังโหดมี damage เพิ่มอีกอ๋อบอกมันมี damage damage เพิ่มด้วยไม่ใช่ damage damage ฟิลโดซัน อ๋อมีแบบ damage เพิ่มเติมนะ
逃がさぬ。
ยิง โอ้เกือบสองแสน โอ้โหสามแสนนี่เขาเรียกว่านี่คือการใช้หัวคิดเข้าใจบ้างเนี่ยใช้หัวคิด เนี่ย อ่ะโอเคอ่ะมาดูถ้าไม่ตายไปยังไงฮะถ้าไม่ตาย โอ้โห เท่เกิน
シャイニングロー
Shining Rose อือหือ โอ้ถ้าบอบโอ้โห ถ้าเหมือนเบาแต่ไม่ไม่เบาอ่ะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ ก็ถือว่า ก็ดีมั้ง ดีปะวะ แต่ว่าดีนะแบบมันมันดูไอ้ skill ของอีกฝั่งเลยด้วยว่าอีกฝั่งเนี่ยมันมีท่าอะไรบ้าง นะฮะ โอเค อ่าเรามาดูเอ่อเรื่องของเอ่อตู้เสื้อผ้าดีกว่า นับเป็นชุดอะไรบ้างครับผมอ่าสินสีเพลิงนะผม อ่าอันนี้ก็ใส่ปัจจุบันนะผมอันล่างเก่าก็เป็นเจ้าชายแห่งเบนวิก แล้วก็เป็นโอ้ยเชฟประจำเดือน เชฟ กระทะเหล็ก <laughs> นะฮะแล้วก็เป็น จิ้งจอกช่างช่างซ่อม นะครับไหนก็ซ่อมได้แล้วก็พลซุ่มยิงสีเพลิงอะไรอย่างงี้เอ้ย โอ้ดีว่ะเหมือนพระเอกไอ้กิตติเกียร์เลยวะ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็เป็นเทพสุริยะและการล่า นี่มันย้อนชัดๆ <laughs> โอเคอาวุธก็เป็นเอ่อธนูของเลนสล็อตนะครับผมอ่าเป็นธนูนี้ใช่ไหมอ่าครับผมก็เป็นแผนสองของผู้ขี้คายมีมีเลเซอร์เล็งด้วย ธนูสีเพลิง นะครับเออเท่อยู่เท่อยู่แล้วก็เป็นธนูสุริยะ นี่มันย้อนชัดๆแล้วก็เป็นธนูของฟู้ดไฟเตอร์ นะครับคล้ายๆคบเพลิงหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับก็เป็นทรงผมพื้นฐานนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นผมสั้นในความทรงจำ <laughs> อย่างเนี้ยบเลย แล้วก็แว่นของผู้คลี่คลายแหมแบบนักสกีสโนว์บอร์ด หน้ากากสีเพลิงนะฮะ เจ็ดเคความสง่าของเทพสุริยะนี่ถ้าผมต้องตั้งหน่อยนี่คือยอนชัดเลยนะ แต่ก็เท่ดูนะผมเท่อยู่แล้วก็เป็น ที่นั่งนักบินพิเศษ นะครับเพราะมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างบนนะฮะเหมือนกับเป็นพูดอะประมาณนี้ นะครับอ่ะโอเคผมมาดู ต่อกัน นะครับอ่าเผ่าพันธุ์ครับก็คือสองเผ่าเลยครับผมพ่อเป็นมนุษย์แม่เป็นภูตก็กลายเป็นมนุษย์กับภูตครึ่งหนึ่ง นะครับ เพศชายนะครับเพศชายแล้วก็อายุสิบหกปี โอ้โหวันเกิดยี่สิบเก้าเมษายนครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร น้ำหนักหกสิบสองกิโลนะครับผมเลือดบีนะครับผมแล้วก็เอาคนภาคอุจิยามะโคคิ อุจิยามะโคคิเหรอก็ ที่จำได้อะเอาง่ายๆอะ เคยดู Hunter x Hunter ไหม ครับผมเขาเป็นคนที่พากย์เมลเอ็มเมลเอ็มอะที่เป็น อ่า อะไรแบบราราชามดอะนั่นแหละราชามดเลยนะครับแล้วก็ภาคเอ่อไอพระเอกอิจิกะเป็นพระเอกอิจิกะด้วย นะครับ แล้วก็ใครอีกวะทำได้เอ่อ พระเอกโซอิเตอร์ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเอกโซอิเตอร์ นะครับแล้วก็ เอ่อพระเอกฮาเลม นะครับไออาราคูอะราคูอะพระเอกฮาเลมอะนะครับอยากจำได้อยู่ประมาณนี้ นะ นะครับโอเคนะครับโอ้ลืมไป ลืมให้กิน โทษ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 อ่ะอ่ะเอาไปให้หมด อ่ะเราให้นาย นะจะได้ดูว่าท่ามีอะไรบ้างที่จำได้ก็มีประมาณนี้แหละ
かかってこい。
นะพระเอกโซอิเตอร์พระเอกอ่าดิจิโจใช่ไหมดิจิโจอ่ะไอ้นิเซโคโคอิอ่ะ อ๋อตอนรับเพนก่อนแล้วก็ราชามดเมลเอมเนี่ยไอ้จำที่จำได้อยู่เนี่ย นะครับแล้วก็บอกว่ามีคนหนึ่ง จุงอุยเทค แป๊บนึงผมขอดูก่อน ใครวะ จุงอุยเทค เออ เขาบอกว่าเป็นนักพากย์ เกาหลี นะครับของ Sonic Prime ซีรีส์อนิเมะอนิเมะเขา เอ่อ Sonic Prime จาก Netflix นะครับนะที่ที่ที่เขาบอกมานะครับแล้วก็เออเอ้ย Genshin Impact เอ่อ ทิงนาริทิงนาริ น่าเป็นคนใครวะผมเขียวๆป่ะใช่ไหมผมเขียวๆใช่ไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็คนที่พากย์วันพีด้วยเป็นซาซากิ เนี่ยเนี่ยที่เขาบอกมาแล้วก็มี Black Clover ก็เป็นนัทฟอฟแล้วก็ซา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 กริส นะซากริสน่าจะซากริสแหละ นะประมาณนี้นะเนี่ยที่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 รู้อ่ะที่รู้อ่ะแค่นี้เอง นะครับประมาณนี้ก็คือเหมือนกับภาคสองตัวคือเกาหลีกับญี่ปุ่นนั่นเอง อ่ะ มาดู artwork กันนะครับผมโอ้โหไม่ใช่ดิใช้ชื่อประสาน <laughs> พ่อลูกชัดๆรอยแผลเป็นครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอ่อ รอยแผลเป็นก็คือเชื้อสายผู้กล้าอัศวินเด็กชายแลนสล็อตเนี่ยก็คือและ undead บันเนี่ยก็คือต่างมีแผลเป็นเห็นได้ชัดบนใบหน้าก็พ่อลูกกันไงชิบหาย นะครับดวงตาเดียวแหลมนะครับแลนสล็อตและบันเนี่ยมีดามีตาเดียวแหลมคล้ายกันก็พ่อลูกกันยังไม่รู้อีกเหรอ <laughs> ไม่อ่อนข้อให้แลนสล็อตและบันเนี่ยไม่เคยมีความเมตตากับศัตรูเลยนะฮะ ปากร้ายครับผมก็คือแลนสล็อตและก็บันเนี่ยต่างก็เป็นคนปากร้ายปากหมานั่นเอง อ่านใจคนอื่นนะครับแลนสล็อตกับเอเลนเนี่ยสามารถอ่านใจคนอื่นได้ก็ แม่ลูกกันไง ก็ได้ความพิเศษมา เนี่ยก็คืออ่านใจไอ้ที่เป็น skill แบบว่าอ่าน skill ศัตรูได้เนี่ยเอาจากเอเลนนั่นเอง ผมสีทอง แลนสล็อตและเอเลนเนี่ยมีผมสีทองเป็นจุดเด่นก็แม่ลูกเลยเข้าใจไปเนี่ย ประกอบสำคัญก็คือแลนสล็อตเนี่ยและเอเลนเนี่ยต่างมีเพื่อนคนสำคัญนั่นเองนะฮะ นี่เอาพ่อกับแม่มาเลย <laughs> นะครับอ่าแล้วก็ artwork นี่ยังเท่อะชิบหายอ่ะ นะครับแล้วก็ภาคมาดูกันว่า เหมือนเมลเอไหมนะครับ
俺と戦った奴は生きちゃ帰れねえ。
เหมือนปะเหมือนเนอะ
俺は黙示録の四騎士。てめえらをぶっ潰す予言の騎士だ。
โอ้ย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 
狐に変身して姿を隠していたのには理由がある。
นะประมาณนี้อ่ะมาดู ท่าทางกันตกลงดิ อืมแบบมีแบบ ขยายมือข้างหลังอืมปฏิเสธที่ปฏิเสธ ไม่เอาสายหัวอย่างเดียวสายหัวอย่างเดียวสายหัวอย่างเดียว เศร้าเอ้ยโอ้ยปวดหัวไม่เศร้าแต่ปวดหัวโกรธที่โกรธ อันนี้ไม่ใช่โกรธอ่ะมึงไฟมึงเตรียมไฟเต็มที่อ่ะ แล้วก็ตกใจดิ ตกใจยังไงวะ <laughs> ตกใจยังไงลูก นะ ก็ประมาณนี้นะผมน่าจะหมดแล้วมั้งใช่ไหม นะครับอ่าโอเคผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอีกคลิปแล้วกันนะครับนะถ้าชอบก็รบกวน ทำมาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยครับผม นะครับนะประมาณนี้ครับผมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับก็จะได้แบบช่วยๆกันไปนะฮะ ก็จบไปแล้วกับแลนสล็อตที่เป็นตัวเรียกว่า ยู อาร์ ครับผมนะครับนะโอเคผมก็เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็เป็นนาซัสนาซิสใช่ไหมนะครับเดี๋ยวมาอีก part หนึ่งแล้วกันครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปครับผมเดี๋ยวมารีวิวใหม่กับอีกตัวหนึ่งครับผมสวัสดีครับ ไฮ